สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนัตยานิธิวรากุลนะคะ เป็นลูกมอพอเหมือนกันค่ะ ได้จบไปในพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ บรรยากาศในโรงเรียนตอนนั้นก็สนุกสนานมากเลยค่ะ มีแรงบันดาลใจที่จะมาเรียนในโรงเรียนนี้เป็นเพราะว่าอาจารย์เล็กค่ะ อาจารย์พงษ์เกษียณใช่ค่ะ เพราะว่าในยุคโน้นนะคะ มีกีฬาที่โด่งดังในเรื่องเทควันโด มีแรงบันดาลใจจากพี่อุสาพี่ฉิงค่ะ แล้วก็ได้เรียนเทควันโดกันกับพวกพี่ๆเขา โดยที่พี่เขามาสอนให้ในบางเวลา ตอนนั้นเริ่มมีเทควันโดเริ่มจากการเป็นชมรมก่อนค่ะ ทันในสมัยยุคแพทณปภาค่ะ เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน ได้เรียนด้วยกัน ได้เจอกัน เมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะต้องไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เราจะต้องไปที่ศูนย์วิทยา แต่เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องแล้วค่ะ อนุญาตให้เด็กใช้โทรศัพท์มากขึ้น ค้นคว้าจากการเรียนทางโทรศัพท์มากขึ้น โดยใช้สารสนเทศมากขึ้น บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็เหมือนครอบครัวค่ะ ทุกคนก็ให้ความสนับสนุนในหลาย ๆ เรื่อง ให้ความรู้กับเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่เราไม่รู้ แล้วก็มุมมองของที่ครูมีให้กับนักเรียนในในเจนเนี้ยค่ะ ซึ่งค่อนข้างต่างกันกับเจนที่หมวยเรียนเนาะ สมัยก่อนก็จะเป็นครูที่แบบว่าอาวุโส ก็จะแบบเดิมๆเก่าๆ แต่ครูในยุคนี้ค่ะ คือค่อนข้างใหม่ สามารถทันตามสมัยตามเด็กได้ ทำให้เด็กมีความรู้สึกว่าอบอุ่นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเด็กสมัยเนี้ยบางครอบครัวเนาะก็ไม่สามารถที่จะพูดกับพ่อแม่ได้ หรือว่าเพื่อนได้ ครูยุคนี้ก็ใจดีมากขึ้น สามารถทำให้เด็กรู้สึกว่าปลอดภัยอบอุ่นนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรกับบ้าน บางครั้งเด็กบางคนอยู่ที่โรงเรียนมากกว่าอยู่ที่บ้านอีกค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ